เอ่อสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มาดูวิดีโอนี้นะครับ ก็วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่สรุปเอ่อโครงสร้างหัวใจง่ายๆ ฉบับที่แบบว่าย่อๆเลยเอาไว้จำไปสอบนะครับ ก็ผมจะขอพูดเป็น สอง แบ่งเป็น สอง หัวข้อคือ หนึ่ง outside heart แล้วก็ inside heart นะครับ ขอเริ่มที่ outside heart หรือว่าหัวใจส่วนนอกก่อน เอ่อตรงนี้เราจะมาพูดถึงเอ่อความต่างของสีสองสีนี้ก่อนนะครับ ว่าสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยมันต่างกันยังไง สีน้ำเงินเนี่ยครับ สีน้ำเงินเป็นหลอดเลือดที่เอ่อรับเลือดที่แบบมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงเข้ามา ส่วนหลอดเลือดสีแดงเนี่ยจะเป็นหลอดเลือดที่เอ่อส่งออกหรือว่าเป็นรับแก๊สคาร์บอนเอ่อแก๊สออกซิเจนสูงเข้ามาแทน ขออภัยที่พูดผิดนะครับเอ่ออันดับแรกผมขอพูดถึงเอ่อหลอดเลือดอันแรกก่อน อันบนสุดเลย Superior Vena Cava Superior Vena Cava เนี่ยเป็นหลอดเลือดที่รับรับเลือดเสียเนี่ยหรือว่าเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงเนี่ยจากร่างกายเข้ามา ซึ่งเราจะแบ่งครึ่งนี้ เพราะว่า Superior Vena Cava มีคำว่า super อยู่ เพราะงั้นแสดงว่ามันรับอะไรจากตรงกลางจากอกเราอะขึ้นขึ้นไปบนสมอง จากหรือถ้าพูดถ้าพูดง่ายๆก็คือหัวมาอก Superior Vena Cava เนี่ยจะรับเลือดจากสมองเราหัวเรามาแค่อกเรา ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมจะพูดก็คือ inferior vena cava เห็นไหมว่ามีคำว่า in ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีพวกแบบ incomplete ที่แบบไม่สำเร็จเลยอย่างนี้ มันเป็นอะไรที่แบบอยู่ล่างๆ เพราะงั้น inferior vena cava ก็อยู่ข้างล่าง รับเลือดจากส่วนเท้าของเรามาถึงอกของเรา เพราะงั้นเห็นชื่อข้างหลังเขาไหมครับว่า vena cava เหมือนกันทั้งคู่เลย แสดงว่าอะไร แสดงว่าทั้งสองตัวนี้การทำงานคล้ายกันนั่นเอง โอเคนะครับ ส่วนต่อไปที่ผมจะพูดถึงเป็น pulmonary artery ซึ่งเห็นไหมว่ามีสองข้าง แสดงว่าอะไร แสดงว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างสองข้างเลย ใช่ครับ มันส่งเลือดเสียของเราเนี่ยไปที่ปอด เอาไปฟอกนั่นเอง จริงๆ การเดินทางของมันก็คือ เราต้องลงไปที่ชั้นนี้ก่อน แต่ว่าอ่ะผมขอพูดสรุปเลย อ่ะพอไปที่ pulmonary artery แล้ว เลือดไปที่ฟอกที่ปอดแล้ว แล้วไงต่อครับ เข้ามาที่ไหน เข้ามาที่ pulmonary vein เห็นไหมว่าหลอดเลือดตรงนี้ pulmonary vein เนี่ยมี สอง อันเลย ทีนี้ผมจะสอนหลักการจำง่ายๆ เพราะว่าชื่อสองชื่อสองชื่อสองอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากๆ อ่ะ ตัวข้างหลัง artery การที่มันเขียนว่า artery เราจำว่า R out ออกก็ได้ R out ออก เป็นการเอาเลือดออก out ออกออกไป ส่วนอีกอันหนึ่ง vein vein อ่ะ มันแบบมีคำมันจะมีคำว่า in ใช่ไหม in in แบบเข้ามาข้างใน แสดงว่ารับเลือดเข้ามาข้างใน vein เข้ามาข้างใน vein vein เข้ามาข้างใน อย่างนี้ เป็นหลักการจำที่ผมใช้จำนะครับ ส่วนต่อไปที่ผมจะพูดถึงเป็นไม่ใช่เป็นหลอดเลือดแล้ว แต่ว่าเป็นห้องหัวใจ ซึ่งหัวใจเรามีสี่ห้อง ถูกไหม เราก็จะแบ่งเป็นห้องบน ห้องล่าง แล้วก็ห้องบนห้องล่างเนี่ยก็แบ่งเป็นสองห้องอีก บนซ้ายหรือว่าบนขวา ล่างซ้ายหรือว่าล่างขวา ซึ่งมาดูตัวแรก right atrium right atrium ก็คือห้องบน บนขวา atrium แปลว่าบน อืม atrium คือหัวใจห้องบน เพราะงั้นจะเป็น right atrium ซึ่งก็มีโรคคู่ขนานของมันก็คือ left atrium นั่นเอง โอเคนะครับ ส่วนตัวต่อไปเป็น right ventricle ventricle เนี่ย เราเรียกมันคือห้องล่าง ห้องล่างหัวใจมันคือ ventricle เพราะงั้น right ventricle คือหัวใจห้องล่างล่างขวา แต่ว่า left ventricle เนี่ย เออ คือหัวใจห้องล่างซ้าย ทีนี้เดี๋ยวผมไฮไลท์ทีละตัว เรามาท่องพร้อมกัน เอาแรกเหนือสุด รับหัวใจ เอ้ย รับเลือด ขออภัยครับ รับเลือดจากสมองมาถึงหัวใจเนี่ย จาก จากสมองมาถึงใจมีแค่ superior vena cava อ่า แล้วก็รับเลือดจากเท้าของเรามาถึงอก inferior vena cava เอาเลือดเสียของเราไปปอด คือ pulmonary artery ทั้งสองข้าง เอาเลือดดีของเราจากปอดเข้าหัวใจ เป็น pulmonary vein ทั้งสองข้าง ห้องบน บนขวา right atrium บนซ้าย left atrium ห้องล่างขวา right ventricle แล้วก็ห้องล่างซ้ายเนี่ย left ventricle ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นความรู้เสริมที่ผมจะเสริมไว้ชื่อก็คือ coronary artery coronary artery เนี่ย เป็นหลอดเลือดฝอย หลอดเลือดฝอยแขนงหนึ่งที่แยกออกมา ถามว่ามันแยกออกมาเพื่ออะไร มันแยกออกมาเพื่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจของเรา เพราะว่าหัวใจเรามันก็ต้องมีเลือดมาเลี้ยงด้วยเนาะ ไม่งั้นมันก็คงทำงานไม่ได้ coronary artery นั่นแหละครับ คือหลอดเลือดที่เอาไว้เลี้ยง ซึ่งคุณเคยเห็นเคสเคสที่แบบหัวใจของเราอุดตันไหม หัวใจอุดตันที่แบบเราต้องทำพวกแบบบายพาสหรือว่าแบบว่าพวกบอลลูนอะอืม coronary artery ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุเหมือนกัน ที่ทำให้ต้องทำบอลลูนอย่างนั้น เพราะอุดตันที่ตัวนี้ โอเคนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เอาไว้เลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ อันนี้เป็นความรู้เสริมเฉยๆนะครับ อันนี้หมดเกือบหมดแล้วของ outside รู้ไหมว่าผมผมเหลือตัวอะไร ผมเหลือนี่ หัวใจที่ใหญ่ที่สุด เส้นที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเรา aorta เมื่อกี้เราพูดถึงว่า เอ้ย หัวใจรับมาแล้ว แล้วก็เอาไปพอกปอดเข้าปอดแล้ว หรืออย่างหนึ่งคือเอาออกไปให้ร่างกาย เอ๊ะ อันไหนว่าเอาเอาออกคือ aorta aorta เนี่ย จะเอาเลือดดีของเราไปเลี้ยงร่างกายทั้งหมดเลย จริงๆ มันจะเอ้ย ขออภัยครับ จริงๆ มันจะแบ่ง แบ่งสามแขนงไป แต่ว่าค่อนข้างที่จะลึกเกินไปก็เลยไม่ได้พูดในวิดีโอนี้นะครับ aorta เลี้ยงเลือดดีไปไปทั่วร่างกาย ก็หมดสำหรับ outside heart แล้ว ซึ่งเรามาดู inside heart กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าพูดถึง Inside Heart เนี่ย เราก็จะพูดเจาะไปของแต่ละห้องเลยว่า แต่ละห้องนึงของหัวใจเนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วมันทำงานยังไง ซึ่งในวิดีโอนี้พูดถึงแค่ structure หรือว่าโครงสร้างของมันก่อนนะครับ อันดับแรกผมขอพูดถึงที่ right atrium ที่เราพูดกันถึงเมื่อกี้แล้ว เรารู้แล้วว่ามันคือเอ้ยหัวใจห้องบนขวาแล้วก็ห้องเอ่อบนซ้ายนะครับผม เห็นไหมว่าผมขอเจาะที่บนบนขวาก่อน บนขวาเรามีอะไร เรามีนี่ tricuspid valve valve เนี่ย valve อ่ะแปลว่าลิ้น หรือว่าแปลว่าห้อง วาลแปลว่าห้องก็ได้ Tricuspid valve tricuspid valve ก็คือเป็นลิ้นหัวใจ ลิ้นหัวใจห้องของของห้องบนขวา tri tri แปลว่าสามมันมันมีหมดเลยครับ เหตุผลที่ว่าทำไมชื่อของมันคือชื่อนี้ หรือว่าทำไมมันถึงตั้งชื่อแบบนี้ เอ่อ เห็นไหมว่า อันนี้คือผมวาดเองนะ คือแขนงของมัน แขนงของมันเนี่ยมีสามแขนง อืม ลิ้นมันแบบออกมาเป็นสามแขนง เราถึงมาเรียกมันว่า tricuspid valve tri แปลว่าสามโอเคนะ Tricuspid valve เนี่ย จะเชื่อมระหว่างห้องบนบนซ้าย เอ้ย ขออภัยครับ บนขวา แล้วก็ล่างขวา tricuspid valve ตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเราก็ไม่พูดไม่ได้ใช่ไหม เป็น bicuspid อ่า bicuspid เมื่อกี้เป็น tri tri แปลว่าสามแล้วแขนงมันมีสามอันนี้ bi bi แปลว่าอะไร bi แปลว่าสองเหมือนเหมือนแบบว่าไบเซ็กชวลคนที่รักสองเพศได้ประมาณนี้ bi แปลว่าสองเพราะงั้นเห็นไหมว่าแขนงของมัน ตรงนี้ตรงเนี้ยมีแค่สองเราเลยเรียกมันว่า bicuspid ซึ่ง bicuspid เนี่ยจะเชื่อมระหว่างบนซ้ายแล้วก็ล่างซ้าย อ่า bicuspid นะ แล้วทีนี้เรายังเหลืออะไร เรายังเหลือลิ้นหัวใจอีกสองห้อง ตอนนี้เรามีลิ้นระหว่างห้องบนกับห้องล่างแล้ว แต่ว่าเรายังไม่มีลิ้นระหว่างหลอดเลือด หลอดเลือดนี้ไปยังหลอดเลือดอื่นเลย ก็คือตรงนี้ ตัวแรกที่ผมจะพูดถึงคือ pulmonary semilunar valve เป็นหลอดเลือด เป็น เป็นลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่างหลอดเลือด อืม มันกั้นระหว่างหลอดเลือดที่ว่า คือผมลืมพูดอย่างหนึ่งคือการทำงานของลิ้นหัวใจเนี่ย ลิ้นหัวใจเนี่ยมันทำงานโดยการที่ว่ามันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับไปห้องเดิม เวลาเลือดลงมา เพราะงั้น pulmonary semilunar valve ก็จะกั้นระหว่าง pulmonary กับห้อง right ventricle ตรงนี้ โอเคนะครับ เพราะว่าการไม่ให้เลือดที่จะจะไปฟอกถึงปอดเนี่ยไหลลงมา ไม่งั้นมันก็เกิดอาการที่แบบเลือด มันก็เป็นอาการที่แบบเลือดเราขาดเราขาดเลือดประมาณนั้น เพราะงั้นก็ pulmonary semilunar valve นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือ aortic semilunar valve เดี๋ยวผมจะบอกสังเกตให้ Aortic semilunar valve ก็เป็นลิ้นหัวใจที่กั้นห้องระหว่าง aorta กับ left ventricle ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเราได้ครับ ตอนเนี้ยเรามีห้องกั้นระหว่างห้องห้องบนกับห้องล่าง แล้วใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็มีห้องกั้นระหว่างห้องล่างกับหลอดเลือดหัวใจ อ่า แล้วทีนี้จำยังไงดี ถ้าเราจำ tricuspid ได้จำจำลิ้นหัวใจได้แล้ว แล้วก็จำห้องได้แล้วว่าห้องไหนอยู่ไหน ทีนี้เราจะเห็นชื่อของมัน ชื่อของมันคือ pulmonary semilunar valve semilunar เนี่ย มันคือลักษณะของลิ้นหัวใจที่เป็นแบบว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แล้วทีเนี้ย pulmonary หมายถึงอะไร หมายถึงลิ้นหัวใจที่ไปกั้นอยู่ของหลอดเลือด pulmonary นี่เห็นไหม มันกั้นตรงหลอดเลือด pulmonary pulmonary artery พอดี เป๊ะเลย เราเลยเรียกมันว่า pulmonary semilunar valve อย่างรูปเนี้ยครับ อย่างรูปนี้เห็นไหมว่า pulmonary semilunar valve เนี่ย ลักษณะมันคือครึ่งเสี้ยวของพระจันทร์ เนี่ย ครึ่งเสี้ยวพระจันทร์เป็นอย่างนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่ง aortic semilunar valve semi semilunar เหมือนกัน แล้วก็ aortic aortic ก็คือก็คือ aorta แสดงว่ามันกั้นระหว่างห้องซ้ายล่าง กับห้องอะไร ห้องซ้ายล่างกับห้องกับ aorta ก็คือหลอดเลือด aorta นั่นเอง ก็คือเราจำตามชื่อเลย aortic กั้น aorta pulmonary กั้น pulmonary อ่าจำอย่างนี้ก็ได้จำอย่างนี้ง่ายกว่า ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมเอ่อผมแค่เสริมเฉยๆคือ พวกนี้ ไอ้พวกนี้ chordae tendineae หรือว่า papillary muscle เนี่ย เป็นมันเป็นก็แค่กล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นเฉยๆครับ ไม่ไม่ไม่ได้ต้องจำอะไรขนาดนั้น ส่วน ส่วนเรื่องเรื่องการแบบว่าการการเลื่อนลำเลียงยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสอนในวิดีโอหน้า มาอธิบายให้ในวิดีโอหน้าครับ วิดีโอนี้อาจจะพูดตะตะกุกตะกักมากเพราะว่าเป็นวิดีโอแรกที่ผมเอ่ออัดด้วยครับ ก็ขออภัยในความไม่ไม่ละลื่นหูด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะพยายามทำให้วิดีโอนี้ วิดีโอมันดีกว่านี้เยอะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูวิดีโอนี้ครับ ขอบคุณครับ